พี่น้องชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติใครๆก็พูดถูกไหมมีคนกินข้าวทั้งประเทศแต่ชาวนายากจนถูกไหมครับ แต่ละปีรัฐบาลบอกว่าข้าวไทยส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกดีใจกันใหญ่เลยแต่ชีวิตชาวนาเราแย่มากถูกไหมครับ พี่น้องชาวนายินดีไหมนะที่ได้ส่งข้าวอันดับหนึ่งของโลกอ่ะ ถ้าพี่น้องทำนาแล้วเหลือกำไรอ่ะรับรองหนี้ในกสในธกสก็หมดถูกไหมครับ ใช่ไหม แล้วต่อไปอ่ะพอหนี้หมดทำนาก็มีแต่กำไร สิ้นเดือนมาก็จะจากไปจ่ายหนี้กลับกลายเป็นไปฝากเงินที่ธกสถูกไหมพี่น้องใช่ไหมยิ่งทำนามากเท่าไหร่แต่ยิ่งเงินเก็บมากเท่านั้น60 ปีควรเกษียณแล้วพี่น้องชาวนาแต่วันนี้60 ปียังทำนาใช้หนี้เลยถูกไหมครับ ในเมื่อเขาบอกว่าชาวนาเป็นอาชีพสำคัญของชาติคือกระดูกสันหลังของชาติมันต้องสำคัญจริงๆถูกไหมพี่น้อง การมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของชาวนาก็เหมือนกับครูถูกไหมพี่น้อง เราไปโรงเรียนไปเจอครูเราเรียกคุณครูเลยต่อไปเมื่อเราปลดแอกความยากจนให้พี่น้องชาวนาได้เราต้องเรียกพี่น้องชาวนาว่าคุณชาวนาถูกไหมพี่น้อง คุณชาวนานี้คุณชาวนานี้ถูกไหมครับ เพราะไม่มีชาวนาคนไทยเอาข้าวไหนกินถูกไหมครับ นะครับผมไม่มีอะไรพูดมากแค่อยากถามพี่น้องให้มั่นใจอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้อาชีพชาวนาทำนามีแต่จนกับหนี้ถูกไหมครับ